แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ
สามังมะเขือ ข้าวต้มเอาใส่มาคือว่า
อยู่เหรอ
เฮ็ดเอาเองอ่ะ
เอากินเบิ่งดู
เดี๋ยวเต็มกูเนี่ย กินแม่แซ่บเด้
แซ่บข้าวต้มไทยบ้านเฮาข้าวต้มเจียงใส่อัน
สวัสดีและสบายดีเด้อมื้อนี้ก็มารีวิวคลิปสั้นๆพี่น้อง ที่ว่า มื้อนี้ก็เป็น เวียกงานหนึ่งที่สำคัญ เนาะพี่น้อง เพราะว่ากำลัง คือว่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ กำลังหาเหล็กหาลาเอางอกเอาไม้แป้นนี่ล่ะไม้เฮ็ดเสาเนี่ยพี่น้อง นี่แหละเนาะเฮ็ดเสา อ่า เฮาก็สร้างบ้านแปลงเฮือนอยู่พี่น้องยังบ่ได้สำเร็จเด้อพี่น้องเด้อ เป็นจังใดก็ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อไปพี่น้องเอ้ย เนาะ จะรีวิวให้พี่ๆน้องๆเบิ่งเนาะ ยัง อันนี้ก็ คิดว่ามื้อแลงนี่ก็ นี่ก็กำลังสั่ง หินและทรายพี่น้องเอามาเนาะ จังได๋เพิ่นมาฮอดเนาะแต่แลงถ้าทานแล้วก็จะเทดอกพี่น้องดินก็เอาเข้ายังบ่ทันหมดพี่น้องเนาะ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเอ้ยเป็นจังใดก็ขอกดไลค์กดแชร์ให้นำได้เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามให้แน่ นี่ก็จะเป็นกองหินแห่และหินหินแห่และทรายพี่น้อง ทรายของเนาะ ที่เมื่อวานเราสั่งมานี่แหละ พี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อขอกำลังใจกันเด้อเด้อขอกำลังใจ ได้เห็นงานเนาะ สู้ๆพี่น้อง เด้อพาพี่พาน้องมากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อ้าวไม่โทษ
กินข้าวตอนค่ำ กินแบบอากาศเย็นๆตาอากาศพี่น้องเอ้ย
อ๋อจอกเบียร์
บ่เอาละ อ๋ออ๋อไอเอาบ่เอาน้องบ่เอาแล้ว
บ่นี่จอกค่อยนี่นะ
แก้เมื่อยแก้ข้าวพี่น้อง
เอา
เอาสองจอก
มื้อนี้กินอะไรแล้ววะบ่อยากกินเด้
มาเด้อกินข้าว
บ่กินนำกัน
มี อาหารพื้นบ้านมีแกงปลาลาบปลา ก็มีนอแล้วก็มีซุ่มปลาพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อกินแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ
สามะเขือ สามังมะเขือ ข้าวต้มเอาใส่มาคือว่า
อยู่เหรอ
เฮ็ดเอาเองอ่ะ
เอากินเบิ่งดู
เดี๋ยวเต็มกูเนี่ย กินแม่แซ่บเด้
แซ่บข้าวต้มไทยบ้านเฮาข้าวต้มเจียงใส่อัน
อืม นี่
ถั่วดำ
สร้าง สร้างมาเฮ็ดเฮือนน่ะโอ้อ้วนหลายเด้
<laughs>
น้ำหนักฮอดห้อยร้อยโลบ่
บ่ฮอดร้อยโลหกสิบกิโลซื่อ บ่เพียงร้อยปลายโล
หลังจากกินข้าวก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย กินข้าวก็ ในค่ำคืนมื้อนี้ก็ กินข้าวตอนตอนค่ำตากอากาศ แบบเย็นๆ เอาคลิปนี้ก็ ขอลาพี่ลาน้องไปซ้ำเพียงซ้ำนี้ก่อนเนาะ ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจันเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเฮ็ดงานต่อไปพี่น้อง เอาสบายดีสวัสดีครับพี่น้อง